สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับชาว OverclockZoneTV ทุกๆคนครับวันนี้อยู่กับผมไอซ์ครับ วันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องของหนึ่งอย่าง เป็นของที่ ทุกๆคนเนี่ย มักจะถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยอยากเห็นน่ะ อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงกับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมจะอะไรขนาดนี้เนี่ย ไม่ <laughs> เข้าใจ มันคือการ์ด Quadro ครับ K2000 เป็นการ์ดที่หลายๆคนเนี่ย พอที่จะจับต้องได้ เอาง่ายๆคือเอื้อมถึงในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ น่าจะเหมาะสมกับคนที่ ทำงานในด้านนี้ไปสักพักแล้วนะครับ พอได้แล้วมั้ง ทำงานในด้านนี้ไปสักพักแล้วหมายถึงว่า ในเรื่องของการตัดต่องานเรนโด render อะไรก็แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะใช้ตัวที่มันเล็กไปเลย เหมือนกับตัวเริ่มต้นในราคาหลักพันบาท แต่ตัวนี้ครับ ประมาณ สองหมื่น กลางๆ คุณจะได้ตัว K2000 นี้ไปใช้นะครับ เป็นการ์ด mainstream มีแรมมาให้มากถึงสองกิก นะครับ เรื่องของกล่องเนี่ย สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ดีไซน์ของกล่องตัวนี้ของ K2000 ที่ผมเห็นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆเนี่ยเห็นได้ชัด เดี๋ยวผมจะหยิบกล่องตัว สองพัน ธรรมดาให้ดูนะครับ Quadro สองพัน ว่าเป็นยังไง มันจะแตกต่างกันพอสมควร นะครับ นี่ครับ นี่คือ สองพัน รุ่นเก่าเลยนะฮะ นี่คือ K2000 รุ่นใหม่ นะครับ เห็นชัดไหมครับ ว่าดีไซน์ของกล่องนั้นแตกต่างกันมากจริง ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อ่า เรื่องของกล่อง ผ่านไป ที่นี่ มาดูตัวการ์ดกันบ้างว่าการ์ด K2000 หน้าตาเป็นยังไง อ่า เอา bundle ก่อนแล้วกัน อย่างแรกครับ อะแดปเตอร์แปลงจาก ดี วี ไอ เป็น D-Sub วี จี เอ สิบห้า pin อย่างที่สองครับ สายหรือว่าอะแดปเตอร์แปลงจาก Display Port นะครับ เป็น ดี วี ไอ ครับ หนึ่ง เส้น คู่มือในการติดตั้ง แผ่น Software Driver อีกหนึ่งแผ่น หมดแล้วครับสำหรับ bundle ทีนี้มาดูตัวการ์ดกันบ้าง ตัวการ์ด K2000 เนี่ย เป็นการ์ด mainstream นะครับ ระดับกลาง เป็นการ์ดที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับแค่นี้เองนะฮะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่า ด้านหน้าของตัวการ์ดนะครับ เห็นเลยว่า พี ซี บี เนี่ยเป็นสีเขียวตามแบบฉบับของเขา มี Heat Sink นะครับ เป็นชุดระบายความร้อนที่ กินสล็อตแค่สล็อตเดียวเท่านั้นนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นฝาพลาสติกครอบ sink อลูมิเนียมไว้อีกหนึ่งที นะครับ ถ้ามองด้านนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าฟินเป็นอลูมิเนียมนะครับ และพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมแบบ blower บางๆนะครับผม มันจะดันลมออกทางด้านนี้ นะครับ ทิศทางนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่ามันเอาลมมาจากทางไหนนะครับ มันเอาลมมาจากช่องว่างด้านหลังนี้ หนึ่งช่องทางนะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้วยอีกหนึ่งช่องทาง อย่าลืมนะครับ มันเอาลมดันมาทางด้านนี้นะครับ พัดลมที่มากับชุดระบายความร้อนของการ์ดตัวนี้นะครับ เป็นพัดลมแบบปรับรอบอัตโนมัติ หรือจะปรับตั้งค่า fix เอาไว้เองก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้านบนนี้ครับ ชุดภาคจ่ายไฟของ K2000 ตัวนี้นะครับผม เป็นแบบ สอง เฟส สำหรับ จี พี ยู Capacitor หรือว่า C ทุกตัวของ K2000 ตัวนี้นะครับผม เป็นแบบ Solid Capacitor ทั้งหมด นะครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเห็นเห็นเลยนะ Capacitor ที่ Quadro เลือกใช้เนี่ยมักจะไม่มีปัญหานะครับผม ผมยังไม่เคยเห็นว่ามันระเบิดมันแตกเลยนะครับสำหรับ C ด้านข้างของตัวการ์ดก็มีโลโก้บอกนะครับว่าเป็น Quadro K2000 ทีนี้ครับสังเกตกันชัดๆกันไปเลยนะครับสำหรับการ์ด K2000 ตัวนี้ จริงๆแล้วความยาวของตัวการ์ดเนี่ยเท่านี้เอง นะครับ เอาง่ายๆก็คือสุดสล็อต แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เกินออกมาเนี่ย ก็คือส่วนของชุดระบายความร้อนหรือว่า heat sink นั่นเอง เกินออกมาประมาณ สอง นิ้ว เป็นการ์ดที่เล็กนะครับ แล้วก็มีความบาง กินพื้นที่ในการติดตั้งที่น้อยมากเลยนะครับ แถมยังดูด้วยว่าเฮ้ยเป็น Quadro นะ ดูดีนะ เท่นะนี่เม็ดแรมนะครับผมด้านหลังเห็นอยู่ สี่ เม็ด ด้านหน้ามีอีก สี่ เม็ดครับ แรมของการ์ดตัวนี้คือ สอง กิกะไบต์นะครับ เป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า K2000 ตัวนี้ไม่มี interface ในการเชื่อมต่อแบบ เอส แอล ไอ นะครับ interface ในการเชื่อมต่อนะครับผมกับ expansion slot ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ สิบหก เอ็กซ์ มาดูส่วนที่เชื่อมต่อกับมอนิเตอร์หรือว่าหน้าจอต่างๆกันบ้างนะครับ พอร์ตแรกเลยครับ ดี วี ไอ ดี หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ดี พี หรือว่า Display Port หนึ่งจุดสอง นะครับ สอง พอร์ตด้วยกัน สำหรับช่องระบายความร้อนนะครับผม ไม่ค่อยเห็นครับแบบนี้ รูนี้เห็นปกติครับ สอง ช่อง แต่รูจุดๆเล็กๆแบบนี้ไม่ค่อยเห็นครับ Quadro K2000 ตัวนี้นะครับ มีความเร็วของ core mem เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับสำหรับ core ส่วนเมมครับ สี่พัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ K2000 ตัวนี้มี CUDA core อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ core ไม่น้อยนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยนะฮะ มี Memory Bus ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต Bandwidth ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ per sec ครับ รองรับ DirectX สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับผม OpenGL เนี่ย สี่จุดสาม OpenCL หนึ่งจุดสอง แล้วก็ Shader Model ห้าจุดศูนย์ นะครับ สเปคที่เขา require มาแบบต่ำๆเลยนะ Minimum require เลยนะ ขอเป็น ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับสำหรับ Intel เอ เอ็ม ดี ก็เป็น Opteron อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ RAM ของเครื่องเนี่ยขอเป็นสองกิกอย่างน้อยนะครับ รองรับแล้ว Windows เจ็ด Windows แปด ก็รองรับนะครับผม วันนี้ครับ ผมและทีมงานต้องขอขอบคุณทางบริษัท Devas Natural ครับ ที่ทำการส่งการ์ด K2000 ตัวนี้มาให้กับเรา แล้วอย่าลืมครับ ใครที่ข้องใจมีข้อสงสัยอยากเล่นอยากลองเซฟไฟล์ไปครับ ใส่แฟลชไดรฟ์ไปไปเสียบเลยครับ ที่อาคาร Devas Building ครับ สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง นะจ๊ะ เข้าซอยไปเลยเดี๋ยวเห็นเลยตึกสวยๆสูงๆ ออฟฟิศเขาแอร์เย็นเจี๊ยบ เข้าไปลองนั่งลองเล่นดูกันนะครับผมไปลองตัดลองต่อลองหยิบลองนู่นดีนะฮะ เขามีคำตอบให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ ผลทดสอบครับติดตามครับที่หน้าเว็บของเรา วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่เทปถัดไป สวัสดีครับ